วัดพระแท่นศิลาอาสน์แต่เดิมเรียกว่าวัดมหาธาตุหรือวัดพระแท่น
ศิลปะร่วมสมัย
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมากราบนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ก่อนอื่นเราไปทราบประวัติพระแท่นศิลาอาสน์ก่อนนะครับ วัดพระแท่นศิลาอาสน์เนี่ยเดิมชื่อวัดมหาธาตุหรือชาวบ้านเรียกว่าวัดพระแท่นเฉยๆนะครับ ตั้งอยู่ที่บนเนินเขาเต่า บ้านพระแท่น ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ วัดพระแท่นศิลาอาสน์เป็นวัดโบราณนะครับ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดสร้างและสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใด ในศิลาจารึกครั้งกรุงสุโขทัยก็ไม่ปรากฏข้อความกล่าวถึงพระแท่นศิลาอาสน์ แต่เพิ่งมีปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารในรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศได้เสด็จนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบสาม ได้แสดงว่าพระแท่นศิลาอาสน์ได้มีมาก่อนหน้านี้แล้ว พระแท่นศิลาอาสน์เป็นพุทธเจดีย์เช่นเดียวกับพระแท่นดงรัง เป็นที่เชื่อกันมาตั้งแต่โบราณว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ได้เสด็จ มาประทับบนพระแท่นแห่งนี้เพื่อเจริญภาวนาและได้ประทับยับยั้งในเวลาที่ตรัสรู้แล้วเพื่อโปรดสัตว์ ซึ่งแสดงว่าพระแท่นศิลาอาสน์นี้มีประวัติความเป็นมาอย่างต่อเนื่อง ตัวพระแท่นเป็นศิลาแลงมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง แปด ฟุต ยาวประมาณ สิบ ฟุต สูง สาม ฟุต ที่ฐานพระแท่นประดับด้วยลายกลีบบัวโดยรอบ มีพระมณฑปศิลปะเชียงแสนครอบอยู่ อยู่ในพระวิหารแห่งนี้ครับในวัดพระแท่นศิลาอาสน์นี้นอกจากจะมีวิหารหลักซึ่งประดิษฐานพระแท่นศิลาอาสน์แล้ว ยังมีวิหารอีกสองวิหารสำคัญสำคัญนะครับ วิหารแรกก็คือ วิหารรอยพระพุทธบาทจำลอง หรือพระวิหารพระพุทธบาทสี่รอย และวิหารที่สอง ก็คือวิหารหลวงพ่อธรรมจักร นอกรั้วพระอุโบสถยังมีตำหนักของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าด้วยนะครับ และตำหนักของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพญาพิชัยดาบหักครับ ถัดมาก็เป็นศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองของจังหวัดอุตรดิตถ์ และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบอีกมุมหนึ่งของวัดนะครับ และถัดจากศาลหลักเมืองมาก็จะเป็นศาลาประดิษฐานรูปเหมือนรูปหล่อของสามพระอริยสงฆ์ครับ ปัจจุบันนี้พระแท่นศิลาอาสน์ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหัวเมืองฝ่ายเหนือแล้วนะครับ ยังกลายเป็น ที่สำคัญสถานที่หนึ่ง ในประเทศไทย ซึ่งความสำคัญและความศักดิ์สิทธิ์ของพระแท่นศิลาอาสน์นี้ ได้ทำให้วัดพระแท่นศิลาอาสน์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีโปรแกรมนำเที่ยวของบริษัทนำเที่ยวแทบทุกบริษัทจะต้องบรรจุไว้ในรายการ ว่าเส้นทางท่องเที่ยวนั้นหากมาจังหวัดอุตรดิตถ์ต้องไม่พลาดที่จะมาวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ทางราชการนะครับ ได้นำ ภาพและชื่อของวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ไปเป็นตราประจำจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งแสดงถึงความเลื่อมใสและความสำคัญของพระแท่นศิลาอาสน์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ และนี่ก็คือรถพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ที่ดัดแปลงจากรถกระบะเพื่อตกแต่งดึงดูดความสนใจจากผู้ที่ผ่านไปผ่านมา ให้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนี้ริเริ่มโดยพระเฉลิมศิลป์ชัยเปาโล ด้านหน้ามีไม้ดอกไม้ประดับสวนสมุนไพร และน้องแมว อาคารพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ เดิมเป็นศาลาการประเรียนเก่าของวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นแห่งนี้นะครับ ได้ตกแต่ง ออกแบบเป็นแบบล้านนา ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะมีสองชั้นนะครับ เราจะเริ่มจากชั้นที่สองก่อนนะครับ ชั้นที่สองชั้นนี้นะครับ มีการจัดแสดง พระพุทธรูปเก่าแก่ ที่แกะสลักจากไม้บ้าง หล่อจากทองเหลืองบ้าง หล่อจากทองสำริดบ้างนะครับ รวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชุมชน เช่นเครื่องมือจับสัตว์ เครื่องมือจับสัตว์บก เครื่องมือจับสัตว์น้ำ เครื่องมือจับนก แบบโบราณที่นิยมใช้กันในสมัยนั้นนะครับ ตลอดจนอุปกรณ์เครื่องครัวเช่นถ้วยโถโอชามหม้อไหกระทะมีด เครื่องจักสาน อุปกรณ์ทำมาหากินและการละเล่นต่างๆอยู่ในนี้ชั้นสองนะครับ เราลงมาที่ชั้นหนึ่งนะครับของพิพิธภัณฑ์ครับ ชั้นนี้ก็จะมีการจัดแสดงภาพเขียน ภาพถ่ายในอดีตของวัดพระแท่นศิลาอาสน์ ชุดไทยโบราณ ผ้าไทยโบราณ และมีจำหน่ายสินค้าชุมชน ให้เลือกซื้อเลือกหากันด้วยนะครับ และพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นในวัดพระแท่นศิลาอาสน์นี่นะครับเปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกๆวันเลยนะครับทุกคน
เป็นศิลปะร่วมสมัย ตามพุทธประวัติพระองค์ทรงปรินิพพาน แปดสิบพรรษา อาตมาก็เลยเขียนใบหน้าของท่านให้ เหมือนคนอายุแปดสิบ
อืม หลวงพ่อเขียนเองเลยใช่ไหมครับ
จ้าจ้าเนี่ยวาดเองทั้งหมดอะ
โอ้โฮเก่งมากเลย ครับ
นี่ลายลายเซ็น
ครับ ลายเซ็นของหลวงพ่อนะ
ตอนนั้นอายุถึง
หลวงพ่อวาดเองเลยเหรอ
เออ เนี่ย
นั่นแน่
ตอนที่โปรดปัญจวัคคีย์
เออ
นี่ครับ นี่ตอนตอน ประสูติ
นี่ประสูติ
ดูหน้าน่าจะเหมือนอินเดียหน่อยๆนะ
ครับ <chuckles> เหมือนศิลปะ
คือจีวรเนี่ยย้อมด้วยไม้ฝาดเนี่ยมันต้องเป็นสีนี้
ครับ
พระมหานิกายเป็นสีแสดสีส้มโอ้
อืม สารพัดสีเลยนะครับ
มันมันไม่เหมือนใน
พุทธประวัติ
เออ ไฟฝาดทั้งห้าราก แก่นเปลือกใบ ดอกและ ผล ตากแห้งแล้วเอามาต้ม
ครับ
เพราะว่าในสมัยพุทธกาลเขาจะเป็นผ้าขาวพันพันห่อศพ หลาย
อืม
หลายร้อยรอบ
ครับ
คือไม่ให้ศพบวม มีกลิ่นเหม็นไงแล้วก็จะมารอกันเผาที่แม่น้ำคงคาแล้วก็ปล่อยแพไปพระท่านก็มาชักเอาดึงเอาดึงเอาก่อนที่เขาจะเผาไป
อืม อืม
พอตัดพอเสร็จแล้วมีน้ำเลือดน้ำหนอง
ครับ
สกปรกอยู่ก็เอาไปต้มให้สะอาดและย้อมด้วยสีของเปลือกไม้
ครับ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้น
ขอพระ
จีวรผืนนึงสีจะไม่ค่อยเหมือนกัน
อืม ครับ
เพราะว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาตัดมาต่อกัน
<chuckles> ครับ อืม เป็นความรู้เลย
ใครต่อใครคือว่าเกจิ
มีทั้ง ประสูติ
อันนี้ก็ก่อนก่อนที่จะประกาศศาสนาก็เปรียบเหมือน
ตรัส ตรัสรู
บัวสีเรา
้ ปรินิพพาน
เออ
และก่อนประกาศศาสนา
นี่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 
อันนี้นะครับ
เออ
เปรียบเสมือนบัวสี่เหล่า
อ่านะเราก็เห็นนึกออก ถึงตอนเช้าสลวยสด
ครับ วาดสวยมากเลยครับ หลวงพ่อ วาดเองหลวงพ่อ นมัสการถามนิดนึงครับหลวงพ่อแนะนำชื่อหน่อยครับวาดสวยมากเลย
อ๋ออาตมาด็อกเตอร์พระครูพุทธมัญจารักษ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นผู้เขียนภาพทั้งหมดนี่ละจ้ะ
อืม ครับ
เมื่อเมื่อก่อนก็รับราชการอยู่กรมศิลปากรสุโขทัย
ขอบพระคุณ โอ้ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอะไรครับ
และตำแหน่งนายช่างศิลปกรรม
โอ้โห
จ้ะ
เยี่ยมมากเลยครับ
ตอนตอนทำงานอยู่ก็ไม่ได้เขียนแบบนี้หรอก
ขอบพระคุณมาก อืมอ้าว
คุมงานขุดแต่งบูรณะไปอะไรไปจ้ะ
อ๋อก็เลย เลยคลุกคลีอยู่กับทางนี้เลยรู้หมดเลย
เอ่อพอพอพอมาบวชเข้าอะไรเข้าก็รื้อฟื้น
ครับ
เมื่อก่อนนั้นก็เป็นเป็นครูมาก่อนสอนศิลปะ
อ๋ออยู่โรงเรียน
แล้วก็ลาลาออกจากครูเข้างานกรมศิลป์
ครับโรงเรียนอะไรครับโรงเรียนที่สอนศิลป์
เอ่อที่อุตรดิตถ์แล้วก็ที่จังหวัดนนท์ด้วยจ้ะ
อ๋อจังหวัดอัตตอน
จ้ะจ้ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
จ้ะเป็นพร <laughs> เรียกว่าสิ้นตาเหลืองผมจุกกระเทียมจะมวยมวยผมไว้แบบนี้
ครับ
ก็จะทำบุญใส่บาตรอันนี้ก็เป็นวัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่
อืมอืม
เจดีย์เจดีย์ทรงลังกาอันนี้เป็นเจดีย์ทรงพุ่มขบินของสมัยสุโขทัย
ครับ
คือเชียงใหม่สุโขทัยเชียงแสนเนี่ยเรา คลุกคลีกัน เป็นสามเมืองพี่น้องกัน
อืม ครับโอ้โหเลยรู้ประวัติศาสตร์ลึกลงมาอีก
เออ เอออันนี้ก็เป็นภาพแสดงว่าเป็นภาพจิตรกรรมไม้นะเราก็แสดงว่าไม้ผุไม้อะไรฝนตกรั่ว
ครับ
แล้วก็ทำเป็นน้ำฝนไหล
อืม <laughs>
มีสีกระเทาะมีอะไรต่ออะไร
โอ้โห Retro มากเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูเป็นภาพเก่า มีมีมดไต่ด้วย
<laughs>
บาน
บานทวารบาล
บานเนี่ย บานเนี่ยบาละ รักษาโรงพยาบาลโรงรักษา ทวารรูแปลรูรูทวารรูจมูกรูหู
อืม
ก็เทวดาผู้รักษาประตู
อืม
ทวารบาล
อืมครับ
ทีนี้แสดงว่า เป็นเป็นภาพเก่าสีลอกหมดแล้วอะไรนะแต่เราเขียนใหม่
อืม
เราจำลองให้เป็นเหมือนของเก่า
ครับ
โดยใช้ยางยางมะเดื่อทาและปิดทองคำเปลวแท้ สีจึงสวย
อืม
ทำยากทำให้เหมือนของเก่า
ทำยากครับทำยาก ก่อนเดินทางกลับนะครับ เราก็แวะไปที่หอคำแก้ว ซึ่งหอคำแก้วเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการที่รัชกาลที่เก้า ไปดำเนินพระราชกรณียกิจในทุกแห่งหนตำบลใดก็ตาม นี่ก็คือสัญลักษณ์นะครับ เป็นหอคำแก้วที่สร้างขึ้นมา ด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยสดงดงามมากเลยครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ